สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วพระเอกไงมาแล้วครับพี่น้องพร้อมขึ้นเวทีครับ นี่นะครับ กลับมาได้สถานที่ทีมงานกลับมาครบแล้วนะฮะ ตอนนี้กำลังเตรียมนะฮะเตรียมอุปกรณ์ครับเดี๋ยวติดท้ายให้เพิ่นครับพี่น้อง
ได้แล้วสี่คัน
พี่น้อง นี่ครับ ทีมงานกำลังจัดแบบอุปกรณ์ว่าเป็นข้องถมหมดเลยนี่ นี่ครับ
เราใช้ตะกร้อวิ่งนะครับชิ่งสั้น
ครับผม วันนี้เราใช้เป็นเหยื่อสูตรเลยครับวันนี้อาจารย์
อ๋อสูตรทั่วไปครับเหยื่อท้องตลาด
ครับผม อย่าไปเสือดิพี่น้อง สนใจครับเดี๋ยว สนใจครับทักมาได้ครับ เรามีเหยื่อมีทุกชนิดครับพี่น้อง เหยื่อนี่สูตรเทสเองนี่พี่น้องไม่ได้เป็นไหนนะครับ ปั้นเองครับ หาสูตรทำเอง กินดีพี่น้องรับประกันครับ สนใจ อยากคู่จะได้กระทักมาถามได้นะครับนะ
แต่เบิ่งผลงานเรา
ครับผมคอยดูผลงานครับ วันนี้เรามาค้างกันครับ เดี๋ยวติดตามผลงานไปเรื่อยพี่น้องครับตอนนี้ขอเตรียมอุปกรณ์ครับพี่น้องครับ ยาวๆไปครับ2 วันถึง3ครับวันนี้ ครับ ตอนนี้กระแดดลมตกครับพี่น้อง นี่ครับ
โอ้ยกระจอกกระจอกนี่มันต้องวิสกี้นี่
นี่ ตอนแรงๆครับนี่มาแล้วนะครับ ตั้งแคมป์ครับพี่น้องนี่ครับวันนี้ครับหมองตั้งแคมป์ทีมงานเขานะครับ กับบรรยากาศตอนแรงพี่น้องเดี๋ยวไปพายามดูบรรยากาศครับ เดี๋ยวมื้อแรงสิมีเมนูหยัง เฮ็ดซุปพี่น้องกินกับติดตามครับนี่ครับ มานอนแคมปิ้งครับทางพุ่นก็มีครับพุ่นมีทีมงานหลายทีมครับวันนี้บ่าวแจ็คใหญ่มาอยู่หม่อง หม่องไม้ครับหม่องใกล้ๆบ้าน ปกติบ่าวแจ็คไปอยู่ฝั่งพูนครับพุ่น ฝั่งหม่องตะเวนหมดครับ แต่ว่ามันนี่คนรถเต็มเลยครับหม่องนี้มัน เขาสิเรียกว่า ทะเลวังคูครับ ถ้ามาเที่ยวก็ปักหมุดมาได้ครับ อ่างเก็บน้ำเขื่อนระบมทะเลวังคูครับ พุ่นครับฟังพุ่นครับพี่น้องแต่ว่าบ่าวแจ็คสิซุ่มซุ่มไม่เห็นดอกมันไกลพุ่นนะครับหม่องที่บ่าวแจ็คไปตกปลาประจำครับอยู่ฟังพุ่นครับ วันนี้รถเต็มเลยครับวันนี้นะครับเป็นกับ วันหยุดเนาะพี่น้องเนาะมันก็หยุดหลายมื้อครับ เพิ่นก็พา ครอบครัวมาเที่ยวครับอย่างนี้นะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ จะ6 โมงเย็นแล้วครับ 17:30 นตอนนี้ครับโดยประมาณนะครับ ทีมงานก็ลงไปแล้วนี่ครับมันนี้ตี ลูกปลาเนาะ นะครับ เบ็ดกระญี่ปุ่นครับพี่น้องกับทีมงานนี่นะครับไม้เก้าไม้นะครับ เดี๋ยวสิมีเมนูหยังก็ติดตามครับพี่น้อง ว่ามื้อแลง เราจะแคมปิ้งกันมีเมนูอะไรครับ ติดตามครับผม นี่ครับผม FC ครับ สถานที่ตั้งแคมป์ของเรานะครับเดี๋ยวจะเปิดไฟพี่น้องเบิ่งครับ
มันครับมันหมานมันหมานเราหมานเราไว้รับปลาปลา
นี่ครับ พุ่นครับ ที่วางเบ็ดของเราที่เห็นไฟพี่น้องพุ่นครับฟังพุ่นครับนี่
ไปคอนเสิร์ต
ที่เห็นแบบแบบๆนะครับมันไกลพี่น้องไกลคนละฝั่งกับบ่าวแจกอยู่เลย ว่ามันเปิดคอนเสิร์ตครับพุ่นฟังพุ่นคนหลายครับ นะครับ
หลายจนผมอยู่บ่ได้
นี่ครับ จนผมต้องย้ายหม่องครับนี่ครับ ก็ต้องมาอยู่นี่ครับ ทีมงานนี่ครับนี่พี่น้อง นะครับ นะครับ สถานที่ตั้งแคมป์ของเรานะครับ เดี๋ยวหม่องครับ หม่องเฮ็ดครัวเฮานะครับพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยก็จะมีการก่อไฟเกิดขึ้นนะครับ ระบำกองไฟของเรา นี่ครับ
มีการปิ้งกันเกิดขึ้น
ครับผม เมนูเย็นนี้เราจะเสนอเมนูครับ หมูย่างพี่น้อง ตกปลากินหมูย่างพี่น้องมื้อนี้
เอ้า หมูย่างครับผมมีบ่
มีครับ มี แต่ว่ายังบ่ได้เฮ็ดนี่ หมักไปแล้ว เดี๋ยวดังไฟขึ้นมาครับ
หมักย่างเลย
หมักไปแล้วนะ หมักไปแล้ว
หมักไว้ นี่ย่างนี่แหละ
เออ นี่นะครับ
เราสิเบิดเอาไหม โอ้ย ตายแล้ว
ครับผม ต้องขออภัยพี่น้องเนาะ เพราะอาจสิมืดนิดนึงครับ เพราะว่าอยู่กลางเขื่อนพี่น้อง
มียัง
โอ้ หมัก
เราหมักไปแล้วครับ เอา เดี๋ยวติดตามต่อไปครับพี่น้องครับ สิเป็นยังไงครับผม
โอ้ หมักน้ำจิ้ม
นะ นี่ครับ เมนูเช้านี่ครับ เดี๋ยวสิซุปบักเขือพี่น้อง กำลังนึ่งข้าวอยู่ครับทุกคน เดี๋ยวซุปบักเขือกินครับมื้อนี้ หลังจากที่เฮาสู้กับพายุฝนมาเมื่อคืนนะครับเนาะ สู้กันแบบตะพึดตะพือเลยเมื่อคืน สู้กันแบบวิ่งสมองเลยนะครับ ติดตามไปเลยครับผม ครับ สวัสดี สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง นะครับ ก็บรรยากาศตอนเช้าครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้องเอ้ย ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลยเมื่อคืนนี่นะครับ ฝนตกแฮงเมื่อคืนนี่ ฟ้ากะเหลี่ยมก็เลยได้ปิดกล้อง บ่ได้ถ่ายบรรยากาศพี่น้องเบิ่งเลยเมื่อคืนครับ เลยมาถ่ายตอนเช้าครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ตี 5 กว่าๆครับ หมอกก็ลงหลายพี่น้องนะครับ น้ำหมอกลงแฮง โอ้ย หมอกลงจัดครับ ฝนตกเมื่อคืนครับ นี่ครับหม่องนอนเมื่อคืน บ่าวแจ็คอยู่กันนี่แหละ นอนอยู่นี่เมื่อคืน ยุงก็หลาย ฝนก็ตก โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอา บ่ว่ากันครับ ใจมันรัก อ่ะครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง กับข้าวเฮา
ไม่ปรุงเหรอ
ฮะ
ปรุงยัง
ใส่ผงชูรส ใส่นี่
โอ้ย ใส่ไปอีกเหรอ
ใช่เหรอติ
อันไหน
จอง
บ่ บ่แล้ว
บ่
ยังไม่ได้ปรุงไว้ติ ยำปลากระป๋อง โอ้ ซุปบักเขือพี่น้อง ต้นบักเขือนี่ กุ้งจ่อม แจ่วกะปิครับพี่น้องมา นี่หน่อไม้ ข้างเขื่อน เลยครับ แซ่บๆนำกันครับผม เขาเป็นหยังครับ ทำไม
มาไว้ยังว่าเบิดคืน
ไม่หยัง
ใส่กันนึ่ง ใส่กันนึ่งนานอยู่เด้อ นึ่งนานก็ทุกเทื่อ
ตั้งแต่น้ำไหลหมดเลย ไม่ต้องท่วม
แซ่บเลย บักเขือ
เขาจะตู้หมดนี่นะ ใส่หมดเลย แล้วครับ
โอ้ พริกเผ็ดเลยนะ
ฮะ
พริกเหลืองๆ เลย
ห่วย
นี่นะครับ
พริกอันนี้ตัวแห้งเผ็ด
นี่บ้านตะขอบ
พริกกันเลย โอ้โห
เผ็ดด้วย
ออกหู
กับลั่นน่ะ
ยังบ่กล้าบายเลยเนาะ พริก เผ็ด
บรรยากาศบ่ค่อยจะเผ็ดนะ
บ่ งามดี มีน้ำแข็งอยู่
น้ำมันเย็น
เอาไปไหนก็สวย
พอดีมีรสชาติ
ขวดนึง
เพราะมันมีรสชาติเย็นหน่อย
บ่ทันดอก
ครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง รับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะฮะ กับทีมงานครับ นี่นะครับ แคมปิ้งเมื่อคืนครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง เสียดายครับ เมื่อคืนบ่ได้ถ่ายเพราะว่าฝนตกแฮงเมื่อคืนครับ ฟ้ากะเหลี่ยม พายุเข้าครับเมื่อคืนนะครับ ต้องขออภัยพี่น้อง บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าครับพี่น้อง บ่าวแจ็คสิเฮ็ดหยังสู่กินหรือสิไปเที่ยวไสก็ติดตามครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ทีมงานก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม